ไล่นะแม่รักไล่ทั้งหลังนะ ผูกงัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าน่ะแม่นั่นก็ยังจะเข้านะ
ไล่มาได้ไหม ละระบังเด้อเชือกงัวใช่ไหมมันแล่นหัดเลย ปล่อยไปแล้วมันยังไง
มันบอกว่ามันผูกไล่เป็นด้วย
เฮ็ดอย่างไร เออหมอรักนี่กัน ไปไล่มาทำไมผูกเร็วๆ บ่ต้องเข้าเด้อชุมเธอนะ เฮ้ยน้ำให้ลูกกินนุ่มก่อนจะห้ามปั๊บลูก
แล้วไปเล่มน่ะ ออกอย่างเดียวแล้ว
อ่ะเอาเอางัวมาผูกให้มันกินหญ้าเนาะเพื่อนเนาะปิดประตูไปนี่เอาไปเอาจักก่อนไป ปิดประตู ไปเอาจักดูน้ำก่อน กินเร็วๆโอ้โห กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว หรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเวลาเช้าๆเนาะ อ่ามืดฟ้ามืดฝนคือสิตกนี่ได้พี่น้องเอ้ยดำไฮ่ดำนากะ ม่วนแบบนี้เนาะมันกะบ่ฮ้อนแดดปานใดพี่น้องเอ้ย และมื้อนี้พี่น้องเนาะตู้คำกะ จะได้มาดำนาแล้วก็ ให้ทางพ่อเนาะเพราะว่าตู้คำสิมาไถนาก็ให้นาที่ว่าที่ตู้คำถ่ายลงไปยังเรือบ่ได้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสิดำให้มันแล้ว แล้วนี่คือจบเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
สร้างอยู่ในต้นเสาหั่นน่ะ
ก็สิให้พ่อในเมื่ออ่าส่งสการเนาะ อ่าหลานชายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ตู้คำถ่ายลงไปหันเนาะตู้คำก็คือสิบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้มื้อส่งสการเด้อพี่น้องเด้อ ตู้คำก็คือสิบ่ได้เมื่อเพราะว่าต้องไถนาให้ทางแม่และอ่าสมรักดำนาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิให้พ่อเมื่อพี่น้องให้พ่อเมื่อส่งสการแทนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ ฤดูนี้ยามนี้ก็ยามดำให้ดำนา หลายๆคนก็กำลังดำนากึบเนาะบางคนก็แล้วบางคนก็ยังบ่แล้ว เพิ่นก็ อ่า ยากเวียกยากงานเพิ่นเนาะทุกคำก็เข้าใจพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกลงอีกพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ ทุกคำกับ อ่า อยู่ นั่นเนาะพี่น้องเนาะก็แต่ว่าทุกคำไม่ได้ถ่ายคลิปลงเนาะอ่ามีเรียกลายพี่น้องเอ้ย อ่ายามนี้ยามฝนก็เฮ็ดหยังก็ยากคือว่าเอาแหละเนาะเฮาก็ อ่าบ่ได้ถ่ายลงพี่น้องทุกคำถ่ายลงคลิปเดียวหั่นแหละเนาะและมื้อนี้ทุกคำก็ ถ่ายบรรยากาศเนาะถ่ายบรรยากาศ ให้เบิ่งนำให้นำหน้าใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจังใดก็ ฝากเลยเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องอ่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะตู้คำก็จะได้มีอ่ากำลังใจแล้วก็มีได้ได้เข้า อ่ามาในช่องแล้วก็จุนเจือครอบครัวเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าซื้อเกลือปลาแดกเป็นนัว อ่า กินเนาะเพราะว่าอยู่บ้านเฮาก็อาชีพหลักๆเลยนี่ก็คืออ่าเฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดนาก็บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังถ้าว่ามีทุนมีฮอนหลายก็ค้าขายทำมาค้าขายแต่ว่าเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ทำมาค้าขายก็ยากยากเนาะบ่คือที่ว่าผู้เพิ่นเคยค้าขายมาแต่ดั้งเดิมแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ทวดแต่ เรื่องตึงเน่ามาพุ่นน่ะได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็น อ่าเปิดแปลว่าเพิ่นเปิดมาดนแล้วก็ลูกค้าก็หลายกว่าเนาะอีกอย่างเพิ่นก็ พอโตแล้วอยู่โตแล้ว ถึง เศรษฐกิจทุกวันนี้ย่ำแย่ลงไปเพิ่นก็พอไปได้เนาะแต่ถ้าเฮา ทุนเล็กๆน้อยๆพอแบบ พอกระเทินนี่ถ้าสิไปลงทุนค้าขายนี่ ยากยากนะพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้ ยาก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  เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้เนาะ <coughs> อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยถ้ามาพร้อมกันแล้วกะไป ลงเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา พร้อมกันกับตู้คำและสมรักเนาะแล้วก็ ทีมงานพี่ของก้อยน้อยยังผู้หนึ่งพี่น้องอยู่ที่เลี้ยงงัว <laughs> โอเคพี่น้องถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเนาะ let's go พี่น้องตัดภาพมาเลยเนาะลุยเลยได้บาทพี่น้องเอ้ยผู้ ว้าวเตอน่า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 ถือกันซะเนาะเอาสบายดี
มาดิ
กินข้าวยัง
นะ กินแล้ว
ยังกินแล้ว บอกในไหนเนาะบาทนี่พี่น้องเลยเนาะไปพร้อมลุยยัง ทิมดีๆทิมดีๆขะยะ กองนมทิมดีๆ เก็บ กองนมนะทิมดีๆขะยะ เออ ไปพี่น้องเอ๋ยเนาะถ้าพร้อมแล้วก็ลุย let's go กันเลยพี่น้องเอ๋ยลงไห้ลงนาไปหาเด็ก หมวกอยู่ใส่เบิดวะ คงมือกับโบเห็นเนาะ ไปลุย หน้าฝนยามฝนกันลำบากพี่น้องเอ๋ยเนาะ โอ้ ห่าวขนาดเลยเนาะ <laughs> ก็ ตุกคำยังบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี้ก็ถือโอกาส เลาะน้ำเพื่อนๆเลยเนาะหรือว่ากับทีมงานเลยเพราะว่า เอ่อออกไปผูกแขนหลานสาวแน่เนาะอยู่เอ่อ บ้านโนนยางพี่น้องเอ้ยใกล้บ้านตุกคำนี่แหละเพราะว่าเพิ่นก็ ถูกน้ำร้อนลวกมาแต่ไทยพุ่นแหละเนาะ มาดีมาเศร้าแล้วก็ผูกแขนรับควันเอาบาดนี่ให้อยู่ดีมีแห้งบ่ให้ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะมันลำบาก ทรมานได้พี่น้อง เสียเงินเสียคำหมดหมดคำ กะลายพี่น้องเลยเนาะ เฮ้ยพี่น้องอากาศบรรยากาศมันนี่ดีแห้งเลยพี่น้องเลย เพราะว่า มันฝนตกเมื่อคืนเมื่อคืนนี่กะ นะมื่อนี้กะ <coughs> ธรรมดาเนาะ โอ้พี่น้องเลย ปาเถอะ ใกล้เฮือนเนาะเอ้าลืมกาแฟเลย โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย <coughs> ถุงมืออยู่แถวะแม่
เอ้ามึงสิมาถามกูมึงไว้ใช้ แม่เอาขึ้นมา เออถ้ามึงแป้นที่มาไปคาบไปเราอยู่
ไว้
ได้หมวกเจ้าก็ได้ ก็ถูกอยู่ก็ขามจะอยู่ก็ส่งไม่จะ
เฮ็ดโดด คือบ่หาวแท้มื้อนี้ลัก ตาพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ ให้ดูมีน้ำอยู่บ่ให้ดูนี่
อืม
กระแพมาได้โกดกระแพนะ อ่ะสบายดีคุณพ่อทุกคน นี่
สบายดีสบายดี
โอ้ยน้ำพอกระเทินได้นี่นะ
เอาเขาบอกชื่อเขาบอกเอามันมาดูด
บ่ บ่มีบ่ในถังมันนะ
เด็กมันดูดเอาเนี่ยเอาเนี่ย
ดูด
เถอะลุมนี้เบิดแล้ว
บ่ได้บ่ได้มันน้อยโพด
อือ เมื่อคืนนี่ตกแห้งอยู่บ้านยายไปไร เฮงบ่
น้ำชนิดบ่พอดอกอันนี้
เต็มคันหน้าแต่ละไห้แพะแพะเพิ่น ว้าคือน้ำเนาะ ว่านี่ตอนหกโมงจนฮอดสามโมง อืม มันสิตกพุ่นเป็นความรัก ทีแรกเราว่าสิได้เคิบดำเขามาขอเราซื้อสายยางสองเส้นมันบ่เทิงไปยืมเขาสี่มื้อแต่เขามาเอาคืน
น้ำบ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ผู้ให้ลายก็ลายนี่พี่น้องน้ำ นี่แหละเนาะน้าดูคำกันยังเท่านี้แหละพี่น้องบัดนี้ จบ
เออมือตุกคนเสียนี่
เมื่อตกตกพุ่นบ่แม่นตกพุ่น
มันตกพุ่น
เอ้าเป็ดคือเลนวะ ปอดโต
ยัง
เป็ดบ่บินนะ
อ้าวแล้วมึงอยากบกหังมันบินทอดเทียงก็เพ่งผลยามหน้าน่ะ
บ่บินแต่พวกฮอดพวก
ยามเลขน่ะ เมื่อเต็มเบิดนองเลยนะ
เฮ็ด มาหาเด็กว่านี่ลุย
ทางก็ได้ตัวอยู่
โอ้เห็นไงวะ
เป็ดนะ
บ่น้ำดูดขึ้นมานี่
เอาทุกมือ
นี่เหรอ
ขาดเจ้าเจ้าเด้ขนาดอยู่ในคันทาง
มือซื้อเอาหัวยากซะ
แล้ว
เราก็ใส่อยู่บ่ถุงมือ
โอ้ยขึ้นอยู่กับผ้าไปเชื่อตัวกันเลย
โอ้ยบ่ตกได้ตกกับพอดีแบบบ่แห้งนี่นะ
เนาะ
น้ำมันน้ำน้ำนะบ่
ตกกับพอดีแบบเปียกๆนี่มันบ่แห้ง
นะแต่ว่านี่ยังอันนั้นไปซื้อน้ำเองรักเนาะ พอเห็นแบบ หน้ากับเพียงเลยนะเห็นบอก
เฮ็ดให้มือเจ้าของถ้าเฮานะ
โมเมนสิ
เอาน้ำมันมาดูดแค่นี้ก็โอ้ย นี่นะดูดขึ้นมาให้ใกล้ๆนี่แล้วก็ลงพูดกับชิมี่ไปซัก จบเลยเด้
เอาให้นะก็ให้มุนนี่เอาขึ้นมานี่ก็ได้แล้ว เอาขึ้นมาให้นะ ยายมาเอาที่
อ่ะอย่าได้เนาะ จะบอกว่าลงมาดำลงมาดำดังก็ได้ว่ะ ยังเห็นยังรักกันนะ บ่
จับบทมันลง
โอ้เนาะพี่น้อง สำลักเพิ่น
แล้วมันคืออยู่เลยสมมติ
ฮะ
คืออยู่ผิดดีเลย
โอ้ ให้พอแล้วเมื่อเราถามให้พอเนาะ
จะถามบ่
เออผู้เชี่ยวถามไปเลย
เรียกว่าอัน
เขาบอกเออมือน้ำมาว่ะ
ทำไมเข้ามาก่อนบอก
อืม <coughs> เมื่อแล้วเนาะ
ทำหาบ่น่ะ
อืม
ทำหาเฮีย
บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่มีน้ำดำบ่ได้ดอกอันนี้
ใหญ่ไปเอาขนมนะ มาเอาข้ามซื้อขนมกินได้เนาะ
นี่ได้นี่
มาเฮือนตอนนั้นเลย
ติดมือ ติดมือได้ใส่ถุงมือเลยมันติดมือ โอ้ยบ่ได้เลยบ่ใส่ถุงมือบ่ได้ มือคนบอบบาง มือลูกคุณหนูได้นี่นะตุกคำนี่
เนี่ยกูใส่เขา
<laughs>
ล้างมือกูนะ
นี่เนาะพี่น้อง <laughs> มือหนาเลยพี่น้อง โอ้ยตั้งกล้องมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาเอาอัน ถุงมือก่อนโอ้ยตั้งกล้องให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเบิ่งครับชมบรรยากาศนี่เนาะ นี่ก็คุณพ่อสิเมื่อบ้านมานี่ เจ้าก็ซื้อมาเลยตีพ่อ
คือพันบ่ไป
โอ้ยก็ชื่อมาไว้
อืม
ดูดไว้มืออื่นเนาะ
แตงเฮามันจะหมากใหญ่ๆได้ในเหล้าเนี่ยเอ้ย
ลงไปดำพุ่นเด้อจ้ะ ไปดำตะกร้า
บ่นะสิลงไปได้ดิ
ยังอีกสามสี่มื้อ
เอาผู้ดี
นี่แหละ
ก็สุกแล้วบักแตงเฮาในเหล้า
เลยเนาะ
ข้านรถลง
ทุกเลย
โอ้มันจะหมากใหญ่ๆ
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นอยู่
อืม
ลงที่ตามว่าเขาให้แต่ไม่
ทำ
เฮาเอา
ลงนั่นที่ได้ทำบ่จะเทิงอยู่
ไปไปเอาแตงนะ
ฮะ
ใช่ไปเอาแตงโมนะ
โอ้ยฝนตก
โอ้
เฮาเฮา
ยไม่ได้กินดอกมันนี่
เฮาเด็ดใบมันปกไว้สองหมากใหญ่ๆนะ
นี่ ใหญ่บ่
เด็ด
มือใหม่ไปแล้ว
มือใหม่ได้โอ้ยทะเดนี่
เอา มือนี่มันคนขาดลายเนาะ
แม่นแล้วมือใหม่
โอ้ เมื่อบ้านนี่
เขาได้ขี้เตะทะเลเนาะ
เสียดายโม่เสียดายเฮงเขาปลูกด้วยเนาะ
โอ้ยไปเผื่อยังบ่ทันมีคนเอา
โอ้โหไป ได้ขนาดอันให้น่ะ เพื่อนมันเบาเบาไพ่เบาอัน
อืม
ตู้แล้ว เราเก็บมาขายว่าด้วยหมักดิบอะคนหนักเรา
โน่นนะ อ่า
หากกูยังย่าน แค่แต่นี่มันอยู่ใกล้
โอ้ยเรื่องเรื่องเลย
บ้า
อะไรผมแท้เลย
เพลงที่เพลงผมมึงไปทางว่าได้
ขโมมาขโมมาไปเอาน้ำโทรมาด้วยนะ
เขามาหาพระอีก
เอ้าโทรมานี่ประคำมีอยู่ไปมีอยู่นี่ประคำหนึ่ง
นี่ไว้ทำ
ไปแล้วมาได้
ยามันก็บ่ไปมันก็เนาะ
กูไปแล้วมันก็ดำน้ำได้ครับเบิ่งนี่
โอ้ยมาแตงเต็มเทียงมันก็เต็มอยู่
อืม
เข้าไปมือนึงน่ะ
ชวนชวนมันก็ลาบลายวะ
อืม หาไม่คนละมันก็ใครก็มีเนาะ
เขาบอกเขา ที่ตัวเขาก็บอกใช่ไหม
เขาลักไปขายเนาะ
มันว่าคำว่า คำว่าโตหน้ามาเอากันขับติงมาเลย ไปเก็บมาเมียนถึงโทรหามคำเนาะ
หมอ ทำไมคือว่าคือว่าอัน คำว่ามีรถให้พองลงตอนเช้านะครับ
ปัญญาเมื่อแถมแรง
บัว
นี่
ลงไปชัดตอนเช้า
ลงไปเอาเต็ง
ลงไปแล้ว
ไปให้ไถนา
อืม
โอ้แล้วไฟแน่ให้ให้ไถนาสิดอกเพื่อ
ทำคำมาพอแล้วเนาะ
บัวทีแรกเผื่อมามากัน
เราจะขี่รถโทนิกมา ขี่ ข้ามขี่อยู่ในรถก็ได้โจมลาย
นอนหน้าไปได้ค่ะ
นอนอย่างไร
มานอนแต่เช้า
มันคือแต่เช้าแต่เชื่อที่
เนี่ยว่าอยู่กับ
มันไปไกลนั่งอีกเลย
เออน่ะนะบุลักทีแท้น่ะ
ลักลักลักงออีก
ทีบ่นะ
ออกอีลูกใช่ใช่หน่อย
เออถุงมือแถวอะนี่เหี้ยเอ้ย
หาตัวดงบนไหวเนาะ ถึงแค่เอาขึ้นเครื่องเทียนอยู่
ข้างล่างกูได้หาจกเชื่อแล้วนี่ ไอ้น้ำเขา นี่กินนวล นวลปู
ให้กูถุงมือขาดกู
ผู้เขาตากไว้อยู่ในพาย
เบ้าดีเด้อถ่ายคลิปอยู่เด้อเด้อ
กินน้ำมันล่างเสียงพอ ฮะ ไป
เออ
เออเจ้า ทำก็ได้ อ๋อ จีรัก รักกินว่าจี
เลิกเขากินแล้ว ถ้ากินเบิดแล้วบอกขอบคุณ
อืม
เต็มถ้วยนะ เออ
อืม
เอาไปเบิดบอก อ้าวหม้อได้บัดไพ่เบิ่งหม้อบัดไพ่ทานใจบักลาย
หม้อหม้อยัง
ต้มกระดูกไว้แล้ว ขึ้นไปแจงที่แกง ใส่เบิด
เออ ให้ลายก็นั่นเนอะ
อืม
ให้ลายมันก็นั่นเนอะ
บุญน้ำไม่ใส่สองก้อนคือทานก้อนนี้
น้อยมันก็บ่เป็นเนาะ
ไม่เคียง ไปที่มาหม้อ ไม่เคียง
ว่าออกไป หาเคาะเธอนี่ ตลาดวัดยังมันนี่น่ะ
มันจะฮัก
อืม หรือว่าใครได้ใครได้นั่นคำว่าใครตานั้นมาว่าว่าอันถวยหอมว่าว่าอาทิตย์หนึ่งฮอดหรือว่า
วันเสาร์เนี่ยมื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยแล้วที่มา
อืม
นี่วันมื้ออื่นวันศุกร์มื้อฮื้อวันเสาร์หาวันเสาร์เลย
มาวันเสาร์
อืม
เอามาวันเสาร์ก็ได้มั้ย
จะใช้เราวันเราแต่วันเสาร์กับวันศุกร์เนี่ยเรื่องเราเลย
ถามแล้วเลย
นะก็แล้วว่ามื้อนั้น
อืม มาไว้บ่ได้ดอกมาไว้ก็บ่ให้ดอก หมูสิเดียวก่อนเถอะ เอ้ยฉันหลับอยู่สิดอก ใช่นะ ถูกพริกกับเพพริก คอยวายมึงอ้าวบ่ได้ยอมจะได้ได้เด้อไปไหม ไปไหมบ่นั้นอย่าทำนะมึงนะ มึงเผาหัวพุ่น อ้าวถ้าบ่ได้ยอมจะนี่เนาะ
แน่
จักอยู่
จับไปนั่น
ฮะ
จับรถบนเขา
จับเบิด จับผูกหัวไว้เบิดแล้วน้ำน้ำตกจัก
จับเลย มาถึง
มันตายห่าเบิดเลยนะ
จับอีเฒ่าลงมาผิดดิลงมาหั่น
จับแต่กูมาพูดออกพูดคือ เรื่องมัน
พวกนี้จะแตกมันดีบ่มัก
หาเสร็จยาวเลย ยังเชื่อคืออยู่พี่บ่สาว
เข้าไปที่เสือก
เป็นเดียวนะ ไปเอามาเบิดรถไปเอามาแล้วคุณ รับคนโตนะ
เห็นมันหยาบ <laughs> เห็นมันหยาบลงหน้าอีกแล้วมัน ลงหาเข่าได้มัน
เฮ็ดเสียงมาเก็บเก็บเก็บ
บัวออกว่า
ถ้าเขาไม่ได้กินได้ยังหยาบได้มิอยากลงลูกเดียวได้นะ ลงแต่อีเข่าตัวเดียวได้
หัว
เอาลูกก็หนูเวียนเอาลงมาเบิ่งเอา บักโตดบักคับมันชอบมันกลัว ไอ้ชีพได้ออกนี่ นะบางกุกรูอย่าลายครับ
อย่ามาอีกเรื่องนะป้า ป้าแล้วกัน ผมว่าผูกมันไปเอามาจับอีก
มันสิจับไล่อยู่บ่
เฮ้ยพี่น้องเฮ้ย
ได้แล้วอีกเข่า
กะจีนะ อืม เนาะเฮ้ย ก่อน อ๋อ คือว่ากิน
จี้ใส่นมมาแหละ จี้ใส่นมแล้วกินแล้ว
เอาข้ามไปอยู่มันเลยบ่
หมกคำหิวก้ามัน
มันไปอยู่มันเลย
นะ มันสิให้อยู่
ไอ้มีเนาะ
ว่าเต็มให้เต็มขั้นที่เมลรัก
เนี่ย
เดือนเป็ดเนาะจึงตกให้แล้วเนาะ เราแลกกันเฮาอีกจักบัดนี้
อืมแต่ก็ยังได้บักหลายเลย
อันเท่าลำนะ โอ้ตก พัวพัวพัวสะดวนกระลำบ่
ดำกันเบิด
อืม
โล
จำได้บ่
น่าได้เอาสิ มารู้เลย
อืมจ้ามันบ่ทันยามแล้ว
อืม นะ มันทดนะฮัน โอ้บักนี่ <laughs> ทิ้งแค่นี้เนาะ มึงมึงอย่าลืมมันอย่าลืม
ถูกเรื่องนี้จับเรื่องเนี่ย เออ
อย่าลืมถ้ามึงดึงจับมาหาเห็ดมึงเห็ดเบาๆไปเด้อบักลักมึงชนมันกว่าน่ะ ที่นี่มันเฮจับได้ที่นี่ มันสิได้เพิ่นจะพันเด้อมันสิจับได้ <laughs> พุดเลย
ถามมานะถามมาเรื่อยๆแท้เอาเงินให้วะ
อืม
เอาเงินให้วะ
เฮ้ย
พี่ได้เห็นเขาเครื่องห่วงมุม เดี๋ยวนี้เลย น้ำย่างเขาไปเอาเถอะ
มุมน่ะ จับได้เลย โอ้มันได้บอกนำ มันออกบ่ได้เลย
ได้ที่ไหน
ใช่เลย เออมันจับได้เลย ไม่ไปออกเขาเจ้า
ถูกไหม ถูกไหม ถูกเอาอีกเข้าถูกไหม นะรักเพื่อน แท้ตัวนี้ ตัวนี้แหละเพื่อน จับเลย เอาออกตัวสองตัว จับเนี่ยเลย
เอาทำไมวะ เฮ้ย ได้ไหม กินอย่างเดียวเนี่ย เอ้ากล้องฉันนะ รักเอาแจ็คดูหน้ามันเลยนะ ถ้าทำไปเค็นเอามาได้แจ็คดูหน้ามันเลย ไปเค็นน้ำแจ็คดูหน้ามาได้เลย ไม่ได้พอกินข้าวเด้อ
ลงหม้อไว้เลยนะ
โอ้ยไปกินเด้อ
เข็นมาเข็นมา
นี่ตายนะฮะ
<laughs> อ่าเนาะพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศเป็นอะไรโอ้ ทุกคำไปหาขอยืมน้ำมันพี่น้องเอ๋ยเนาะสิมาดูด อ่าดูดน้ำใส่ให้นี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ ให้นี่กับให้นั่นพี่น้องเอ๋ยดูดก็บ่ได้แล้วเพราะว่ามันมีน้ำมันอิ่มแล้วก็ดูดขึ้นใช้แป๊บเดียวก็เต็มดอกเนาะถ้าคุณพอ
แล้วจูมาตกข่าวนะ
ถ้าถ้าคุณพอไปยืมบ่ได้จะเทื่อเนาะ เฮ็ดหยังบาทนี่พากันไล่งัวหยังนานน่ะบ่แล้วไล่งัวดิ้นบาทนี่
มา ไปเอาอะไรอีกคน ทางงัวเข้ามา
ไล่นะไม่รักไล่ทั้งหลังนะ ผูกงัวพี่น้องเอ๋ยเนาะ
หนูว่าหนังนั่นก็ยังจะเข้านะ
เจ้าก็ไปเอาเนาะโอ้
ไล่มาได้ไหม
หัวที่เขา
ละระบังเด้อเชือกงัวเชือกมันแล่นหัดเลย ปล่อยไปแล้วยังไง
มันบอกว่ามันผูกไล่เป็นหรือเปล่าฮะ
เฮ็ดอย่างหลัก เออหมอลักนี่กัน ไปไล่มาได้ไหมพูดเร็วๆ บ่ต้องเข้าเด้อชุมเธอน่ะ
เดี๋ยวเขาว่าอะไร
ให้น้ำให้ลูกกินนุ่มก่อนจะห้ามป้าไปลูก
แล้วไปเล่มน่ะเอาอย่างเดียวแล้วนี่
อ่ะเอาก็เอางัวมาผูกให้มันกินหญ้าเนาะเพื่อนเนาะปิดประตูบ้านนี้เอาไปเอาจักก่อนไป ปิดประตู ไปเอาจักดูน้ำก่อน กินเร็วๆโอ้โห จักขี้ตมขี้ตมมันเข้ามาปิดนอกก็ได้ดอก ออกมา อืม โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิประมาณนี้ทางตู้คำก็สิได้ขอตัวจบคลิปเนาะสิได้ดูน้ำดูในขึ้นให้ให้หน้าดำก่อนบานพี่น้องเอ้ยก่อนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบและก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปเนาะก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีและสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีทุกคน ล้าง สวัสดี